สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนนะคะ จะมาอัดคลิปรีวิวไว้นะคะ สินค้าตัวใหม่ของ Success More Being จำกัดมหาชนนะคะ ตัวนี้ค่ะ Sweet Night นะคะ เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เกี่ยวกับเรื่องนอนหลับนะคะ ใครที่เกิดนอนหลับ ยากหรือนอนหลับไม่สนิทหรือว่าหลับไม่ลึกนะคะ เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นนะคะ ลองทานดูนะคะ ว่ามันจะช่วยได้ไหม พี่ฝนเพิ่งจะจัดมาวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะแกะกล่องให้ดูกล่องหนึ่งมันจะมีสิบห้าซอง เราก็จะกินก่อนนอนประมาณ สิบห้าถึง สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนนอน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราแกะดูเลยเนาะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวเดียวที่เรานำเข้าจาก ไต้หวันนะคะ เป็นโรงงานเดียวกันกับที่ทำผลิต เอส โอ ดี More นะคะ เนี่ยค่ะ ในกล่องมีทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ และราคาก็คือ ห้าร้อยกว่าบาทเองค่ะ ตัวเนี้ย พี่ฝนจะบอกว่าขณะพี่ฝนนะ กินยานอนหลับนะคะ กลางคืนนะยังหลับไม่สนิทเลย หรือบางคืนแทบจะไม่ได้หลับเลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ซองก็เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถฉีกกิน ฉีกซองแล้วก็กินได้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆอะค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆทานได้นะคะ เดี๋ยวลองมารีวิวกันคืนนี้พี่ฝนไม่กินยานอนหลับนะคะ ก็คือเริ่มกินตัวสวีทไนท์คืนนี้คืนแรก เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงอีก สองสาม วันพี่ฝนจะมาอัดคลิป บอกให้ทุกคน นะ ว่ามันเป็นเป็นยังไง แล้ววันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ หลับฝันดีทุกคนนะคะ